ตกใจกันใหญ่เลยค่ะ เจอร่างของผู้หญิงอยู่ภายในแหล่งน้ำสาธารณะในวันลอยกระทงที่ตกใจคือบริเวณเอวอ่ะมีแท่งปูนถ่วงผูกติดมาด้วย พอมีคนไปเจอปุ๊บรีบแจ้งตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบดูทันทีค่ะ จุดที่เจอเนี่ยคลองชลประทานหมู่หกอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ หลังจากเกิดเรื่องขึ้นทางตำรวจก็เลยไปตรวจสอบดูค่ะ พร้อมกับกองพิสูจน์หลักฐานเจ็ดแล้วก็ตำรวจสภ.บางเลนพอเอาร่างของผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาดูเป็นผู้หญิงผมยาวสวมเสื้อแขนสั้นใส่กางเกงขาสั้นแต่ว่าที่เอวถูกมัดอยู่ติดกับแผ่นปูนที่มีแป๊บน้ำเสียบอยู่ คาดการณ์นะคะว่าเธออาจจะถูกฆาตกรรมแล้วก็เอามาโยนพรางทิ้งลงในพื้นที่ แล้วลำคอค่ะมีสายไฟผูกรัดอยู่ด้วย น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า วันนะคะ ตอนนี้ผู้นำชุมชนเนี่ยประสานไปยังลูกบ้าน เพื่อดูว่ามีบุคคลใดในบ้านในครอบครัวเนี่ยสูญหายหรือเปล่า เพราะว่าที่ตัวศพไม่ได้ปรากฏหลักฐานอะไรเลย คนเจอคนแรกคือคุณพรชัยค่ะ บอกว่าเดินมาดูเครื่องสูบน้ำซึ่งเครื่องสูบน้ำอ่ะมันอยู่หลังสภ.บางเลน พอเจอศพปุ๊บตกใจเลย รีบแจ้งตำรวจให้มาดูดีกว่า เพราะว่าตัวเองดูแล้วก็ไม่ชัดเจนว่าเป็นใคร
หกโมงประมาณยี่สิบผมออกมาดับเครื่องแล้วได้เจอ ศพลอยน้ำ ผ่านมาตรงสะพานสามหลังเทศบาลไอ้หลังโรงพักบางเลน ก็เลยได้โทรแจ้งหน่วยงานมูลนิธิแล้วก็โรงพยาบาลแล้วก็ตำรวจ ก็เลยรีบเอาเชือกมา ดึงไว้ข้างก่อน ครับ ตามนี้เลย ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นหญิงหรือชายแต่ลักษณะเหมือนผู้หญิง ผมยาวนะฮะกางเกงขาสั้นใส่เสื้อแขนสั้น น่าจะเสียชีวิตน่าจะประมาณสักสามสี่วันแล้วแหละ
ตอนนี้ส่งร่างไปชันสูตรนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันตำรวจเองตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ
ครับ
เพื่อหารถต้องสงสัยหาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
คือแล้วยังสงสัยว่าสรุปนี่คือ หรือเป็นการฆาตกรรมซึ่งมันก็ต้องรอผลพิสูจน์ที่มันชัดเจนกว่านี้นะฮะแต่มันมันดูมันผิดปกติผิดธรรมชาติมากเลย
ใช่ถ่วงน้ำอะไรอย่างนั้นเลย
อืม พามาดูเรื่องนี้กันต่อดีกว่าเป็นปฏิบัติการของตำรวจนะครับที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเขาสืบทราบมาว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเคยมีคดียาเสพติดเคยติดคุกแล้วก็กลับออกมาพัวพันกับยาเสพติดต่อพอเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่ายิงสวนออกมาใส่ตำรวจระดับสารวัตรปราบปรามนะครับบาดเจ็บสาหัสตำรวจเลยต้องเปิดฉากปะทะกันนี่คือเหตุการณ์กลางดึกเมื่อคืนเลยปรากฏว่า ดวลปืนถล่มกันเลยในบ้านวังดินอำเภอลี้สุดท้าย นายสมศักดิ์ขอสงวนนามสกุลนะครับเสียชีวิตฮะนอนจมกองเลือดอยู่ในบ้าน ที่บ้านวังดินอำเภอลี้จังหวัดลำพูนส่วนพันตำรวจโทสัตวัฒน์มาใจวงสารวัตรปราบปรามสภ.ลี้ได้รับบาดเจ็บนะครับถูกยิงที่บริเวณขาแล้วก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล ในบ้านเนี่ยเจอปืนไทยประดิษฐ์เก้ามมหนึ่งกระบอกปืนยาวไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอกกระสุนเพียบเลย ยาบ้าอีก หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเม็ดซึ่งก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับซึ่งทราบว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยชุดสืบของสภ.ลี้ทราบมาว่านายสมศักดิ์เนี่ยมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็เลยจะเข้าไปตรวจสอบเห็นว่านายสมศักดิ์กำลังตัดหญ้าอยู่ในสวนลำไย แต่พอสมศักดิ์เห็นตำรวจปั๊บวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วใช้ปืนยาวยิงใส่ตำรวจพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมเนี่ยโอ้โหนี่ปืนยาว มีขนาดนี้แล้วมีได้ยังไงมันหาซื้อกันง่ายหรือไงแล้วดูนะฮะคุณผู้ชม คือตำรวจบอกว่าพยายามเกลี้ยกล่อมแล้วแต่ไม่ยอมเลยต้องเข้าจู่โจมและทางฝั่งนายสมศักดิ์ก็ยิงสวนออกมา ลองฟังคุณณรงค์เตจสาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วก็พฤติกรรมของนายสมศักดิ์ด้วยโอ้โหแค่เอาปืนเอากระสุนขนาดนี้มาตุนไว้ที่บ้านได้จากไหนนี่
แจ้งไปทาง ทางอำเภอเนาะครับเนาะทางอำเภอฝ่ายปกครองอำเภอก็ได้เข้ามาร่วมกัน ก็พอถึงเวลาก็อยู่ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วครับที่เข้ามาเนาะครับเนาะ
ครับ
เข้ามาก็หันสภาพการอย่างอย่างหลายๆอย่างละ
ก็คือแกแกถูกยิงที่ไหนบ้างครับ
ก็มีที่หัวหน้าอก แล้วก็ตาม เท้า
หลายหลายนัดเหมือนกัน
หลายครั้ง
ก็คือเสียชีวิตในบ้านเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมีตำรวจบาดเจ็บด้วยใช่ไหมครับ
ได้ข่าวว่ามีตำรวจบาดเจ็บ หนึ่งนายครับเนาะ
อ๋อถูกยิง
ถูกยิงนะครับ
ครับ แล้วก็เห็นว่าคือตอนนี้ที่ปิดกั้นพื้นที่ไม่เข้า
และตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถที่จะเคลียร์บ้านของนายสมศักดิ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังคงกั้นอยู่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าเลยเนื่องจากว่า ต้องตรวจสอบว่ามีวัตถุระเบิด เก็บเอาไว้ในบ้านด้วยหรือเปล่าเพราะก่อนที่จะปิดฉาก นายสมศักดิ์เนี่ยเขาขู่เอาไว้ว่ามีวัตถุระเบิดในบ้านไม่ให้ตำรวจบุกเข้ามาชาร์จ แต่ตอนที่มีการปะทะกันเนี่ยเอาละนายสมศักดิ์ถูกวิสามัญฆาตกรรมไปแล้วเรื่องคดีความก็ต้องว่ากันไปแต่เรื่องการเคลียร์พื้นที่การหาระเบิดที่ซุกเอาไว้ในบ้านเนี่ยยังคงต้องทำต่อเพราะไม่อย่างนั้นเกิดลูกหลานหรือญาติพี่น้องเขาเข้ามาแล้วมันเกิดตูมตามขึ้นมาเนี่ยอันตรายมากนะฮะ